กลตขอเล่า
Podcast.
ในทุกประเทศเนี่ยอัตราการจ้างงานของ เอส เอ็ม อี คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานไทยจ้างโดย เอส เอ็ม อี เพราะนั้นถ้าเขาไม่รอดประเทศเราไม่รอด สาเหตุที่ทุกรัฐบาลในทุกประเทศเนี่ยต้องช่วย เอส เอ็ม อี เพราะว่าถ้าผู้บริโภคบริโภคไม่ได้ไม่มีเงินเนี่ยเขาก็ไม่มีพลังที่จะไปซื้อของหรือใช้จ่ายใช่ไหมคะ
เป็นโอกาสของทางด้าน เอส เอ็ม อี นะครับ แล้วก็ สตาร์ทอัพ นะครับ ในการที่จะเข้ามาระดมทุนผ่านช่องทางนี้ได้นะครับ
มันเป็นโอกาสที่คุณลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เคยลงทุนมาก่อนนั่นคือลงทุนในธุรกิจเล็กๆซึ่งมันจะอยู่ในพอร์ตของแบงก์ตอนนี้คือมีละมีละมีทางที่คุณจะลงทุนสนใจไหมคุณอยากช่วยคนไหมอ่ะนั่นสิ่งแรก
ซึ่งตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง นะครับ จนกระทั่งถึงไตรมาส สอง ปี สองห้าหกแปด เนี่ย ก็พบว่ามีการระดมทุนนะครับ ในรูปแบบ crowdfunding เนี่ยนะครับ มูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเลยทีเดียว
ถ้าคุณรับความเสี่ยงได้การลงทุนในหุ้นกู้ crowdfunding ก็เป็นทางหนึ่ง
แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ตัวเรื่องของผลตอบแทนที่สูงเนี่ย มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงนะครับ เมื่อมาพร้อมกับความเสี่ยงนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็อยากจะ encourage นะครับ ให้ผู้ลงทุนเนี่ยศึกษาข้อมูลนะครับ ให้รอบด้านนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุน
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกลต.ขอเล่า Podcast ครับ ผมพีนิธิฐานิวัฒนานนท์ ฝ่ายนโยบายสินทรัพย์ดิจิทัลกลต.รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงหนึ่งในนวัตกรรมทางการเงิน ที่มีส่วนสำคัญต่อตลาดทุน นั่นคือการระดมทุนในรูปแบบ Crowdfunding ซึ่งจะเป็นสะพานเชื่อมต่อโอกาส ระหว่างผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือ Startup กับผู้ลงทุนครับ ซึ่งได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสำคัญ สอง ท่าน ท่านแรก คุณกฤษ ตันติภิรมย์ ผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายสินทรัพย์ดิจิทัลกลต.สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกผอกฤษนะครับ
ครับผม
อีกท่านนะครับ คือคุณณัฐสุดา พุกกะณสุด ผู้แทนจากชมรม Crowdfunding ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณก้อยนะครับ
ะสวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
ขออนุญาตเริ่มจากผอกฤษก่อนเลยนะครับ ว่า Crowdfunding เนี่ยคืออะไรครับ มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ และในฐานะกลต.เนี่ยมองเห็นถึงโอกาสและก็ความสำคัญของ Crowdfunding ยังไงบ้างครับ
ครับ สำหรับตัว crowdfunding นะครับ เราก็จะเห็นชื่ออยู่แล้วนะว่า crowdfunding ใช่ไหมครับ ตัว crowdfunding เนี่ยนะครับ จริงๆก็คือเป็นการระดมทุนนะครับ โดยนะครับ เอาเงินนะครับ จากคนที่ประสงค์ที่จะมีเงินเหลือๆอยู่นะครับ แล้วก็เอาเงินเนี่ยจะมาใส่ในโปรเจกต์เพื่อจะรันโปรเจกต์เนี่ยนะครับ ให้สามารถที่จะผลักดันไปได้นะครับ โดยอาจจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆมารวมตัวกัน ก็จะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ๆได้ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะผลักดันให้เกิดโปรเจกต์เหล่านั้นขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เวลาที่จะระดมทุนแบบนี้นะครับ มันก็ไม่ใช่ว่า จะเป็นผู้ระดมทุนจะมาเจอกับตัวผู้ลงทุนได้เลยโดยตรงนะครับเขาก็ต้องมีคนกลางนะครับที่เรียกว่า funding portal หรือว่าเป็นผู้ให้บริการระบบ crowdfunding นะครับซึ่งตัวกลางคนนี้นะครับจะเป็นคนที่ทำให้ผู้ลงทุนนะครับกับตัวผู้ระดมทุนเนี่ยมาเจอกันสำหรับคนที่นะครับจะมาทำ crowdfunding นะครับจะเห็นว่า crowdfunding เนี่ยทำได้หลากหลายรูปแบบนะครับตัวอย่างหนึ่งนะครับของเรื่องของการทำ crowdfunding เนี่ยนะครับอาจจะเป็นในรูปแบบของ donation based crowdfunding นะครับหรือเป็นการบริจาคนะครับในรูปแบบของ crowdfunding ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็คือเป็นการที่ระดมเงินเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เอามารวมกันและเอาไปบริจาคให้กับคนที่ต้องการเงินก็เป็นไปได้แบบเดียวกันนะครับทีนี้เนี่ยในส่วนที่กลต.กำกับดูแลกันบ้างนะครับว่ากลต.ไปกำกับดูแลอะไรนะครับกลต.เข้าไปกำกับดูแลนะครับในเรื่องของการระดมทุนในรูปแบบ crowdfunding ที่ออกในรูปแบบของหุ้นนะครับแล้วก็หุ้นกู้ crowdfunding นะครับสำหรับโอกาสนะครับในเรื่องของการที่จะเป็นเอ๊ะใครจะมาระดมทุนยังไงผ่านช่องทาง crowdfunding นะครับหรือผู้ลงทุนเนี่ยนะครับจะมีโอกาสอย่างไรก็ต้องเรียนว่าโอกาสเนี่ยนะครับจะเป็นโอกาสของทางด้าน เอส เอ็ม อี นะครับแล้วก็ Startup นะครับในการที่จะเข้ามาระดมทุนผ่านช่องทางนี้ได้นะครับเพราะเราก็มีการกำหนดหลักเกณฑ์เอาไว้เนาะว่าเออจะต้องมีจะต้องเป็นลักษณะของบริษัทตัวเล็กๆเป็น Startup เป็น เอส เอ็ม อี นะครับที่ไม่ใช่บริษัทจดทะเบียน ในขณะเดียวกันนะครับในฝั่งผู้ลงทุนกันบ้างฝั่งผู้ลงทุนเนี่ยก็จะได้มีโอกาสในการที่จะเข้ามานะครับมีส่วนร่วมนะครับในส่วนของตัว สตาร์ทอัพนะครับที่มีเป็นบริษัท tech ใหม่ๆหรือ เอส เอ็ม อี ที่มีการเจริญเติบโตสูงนะครับซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่สูงเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเมื่อเป็นการนะครับลงทุนในหุ้นหรือว่าหุ้นกู้นะครับพอเป็นการลงทุนในหุ้นก็อาจจะมีโอกาสนะครับในการที่จะเข้าไปเป็นส่วนความเป็นเจ้าของนะครับของตัวบริษัทนะครับและในส่วนของหุ้นกู้นะครับก็มีส่วนของความเป็นเจ้าหนี้เกิดขึ้นนะครับ และที่ถามว่าเฮ้ย crowdfunding เนี่ยมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับก็ต้องบอกว่าในประเทศไทยนะครับจริงๆเราเปิดให้มี
ครับ
crowdfunding เนี่ยตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด แล้วแต่สมัยก่อนก็อาจจะเป็นแค่เฉพาะหุ้นนะครับจนกระทั่งไล่มาจนปี หกสอง นะครับเราก็มีหุ้นกู้ crowdfunding เพิ่มเติมขึ้นมานะครับซึ่งตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง นะครับจนกระทั่งถึงไตรมาส สอง ปี สองห้าหกแปด เนี่ยก็พบว่ามีการระดมทุนนะครับในรูปแบบ crowdfunding เนี่ยนะครับมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับและในขณะเดียวกันนะครับพอเราไปดูมูลค่าไอ้จำนวนครั้งในการระดมทุนก็จะพบว่าเฮ้ยมีการระดมทุนถึง เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ครั้งเลยทีเดียว
โอ้โฮ มูลค่าเสนอขายกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท จากการเสนอขาย เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ครั้ง ซึ่งเป็นข้อมูลของไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช่ไหมครับผอ อ่า ทีนี้นะครับ ตัวเลขที่น่าสนใจขนาดเนี้ย อยากทราบว่ากลต.เนี่ยมีบทบาทหรือว่ามีแนวทางในการกำกับดูแลตลาดนี้อย่างไรบ้างครับ
สำหรับกลต.เองนะครับในฐานะที่เป็นหน่วยงานกำกับดูแลนะครับตัวหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยนะครับหลายๆคนก็จะนึกว่าเอ๊ะเราไป ป้องกันคุ้มครองผู้ลงทุนอย่างเดียวนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเรามีทั้งหน้าที่ในเรื่องของการส่งเสริมให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถระดมทุนได้โดยง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นหน้าที่ของกลต.เองนะครับก็จะเป็นหน้าที่ในเรื่องของการสร้างความสมดุลนะครับในการระดมทุนและก็การคุ้มครองผู้ลงทุนอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับทางกลต.เราเองเนี่ยนะครับก็มีกลไกนะครับในการที่จะคุ้มครองผู้ลงทุนและส่งเสริมนะครับผู้ระดมทุนเนี่ยอย่าง สมดุลด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวผู้ระดมทุนกันบ้างนะครับเราก็ไปดูแหละว่าเออเราจะมีกลไกยังไงบ้างนะที่จะช่วยให้เขาระดมทุนได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างพวก เอส เอ็ม อี Startup พวกนี้นะครับเขาก็จะจัดตั้งนะครับในรูปแบบของตัวบริษัทจำกัดหรือบริษัทมหาชนก็ได้นะครับซึ่งในคนกลุ่มนี้นะครับถ้าหากว่าเป็นกลุ่มบริษัทเล็กๆเนี่ยนะครับเขาก็จะมีต้นทุนในการระดมทุนที่อาจจะสูงใช่ไหมครับเราก็ต้องลดต้นทุนให้กับเขานะครับโดยการที่ว่าไปลดขั้นตอนกระบวนการนะครับโดยที่เขาเนี่ยไม่ได้ต้องมาขออนุญาตจากสำนักงานกลต.นะครับไม่ได้ต้องมายื่นเอกสารที่เรียกว่าเอกสาร filing ต่อสำนักงานกลต.ก่อนการเสนอขายนะครับแต่ว่านะครับเขาเนี่ยนะครับจะต้องผ่านการคัดกรองนะครับโดยนะครับตัวกลางที่เรียกว่า funding portal นะครับหรือผู้ให้บริการระบบ crowdfunding นะครับซึ่งผู้ให้บริการระบบ crowdfunding เนี่ยนะครับทางกลต.เองเนี่ยนะครับก็เข้าไปดูด้วยนะครับว่าเอ๊ะเขาเป็นคนที่มีคุณภาพหรือเปล่าในการที่จะเข้ามาช่วยคัดกรองตัวผู้ระดมทุนตรงนี้นะครับโดยเราเนี่ยจะเข้าไปดูตั้งแต่ฐานะการเงินนะครับเรื่องของตัวระบบงานบุคลากรนะครับว่ามีความพร้อมและเพียงพอในการคัดกรองด้วยหรือเปล่านะครับ และทีนี้พอทางผู้ระดมทุนประสงค์จะระดมทุนและเดินมาที่ทาง Funding Portal แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลนะครับให้กับทาง Funding Portal นะครับและก่อนเสนอขายจะต้องมีการเปิดเผยข้อมูลให้ผู้ลงทุนเนี่ยได้รับทราบอย่างเพียงพอก่อนการเสนอขายด้วยนะครับและเมื่อมีการเสนอขายแล้วระดมทุนสำเร็จนะครับเขาก็ต้องส่งข้อมูลเนี่ยให้ทางกลต.ได้รับทราบว่าอ๋อมีการระดมทุนสำเร็จแล้วนะและใครเนี่ยเป็นผู้ลงทุนบ้างนะครับและเมื่อนะครับบริษัทได้ดำเนินการไปเรื่อยๆใช่ไหมครับและเกิดเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นนะครับตัวบริษัทก็จะมีหน้าที่ในการรายงานมาที่ทาง Funding Portal นะครับเพื่อที่ Funding Portal เนี่ยจะได้ประสานแล้วก็แจ้งข้อมูลแก่ผู้ลงทุนได้รับทราบถึงสิทธิประโยชน์ของตนเองต่อไปนะครับอันนี้ในขาของทางผู้ระดมทุนนอกเหนือจากนะครับกลไกนะครับในเรื่องของการที่จะส่งเสริมนะครับตัว เอส เอ็ม อี แล้วเนี่ยนะครับเราก็มีนะครับมาตรการในเรื่องของการคุ้มครองผู้ลงทุนด้วยนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามีการแบ่งผู้ลงทุนออกเป็นสองประเภทนะครับก็คือผู้ลงทุนนะครับที่เป็นกลุ่มผู้ลงทุนสถาบันผู้ลงทุนรายใหญ่พิเศษและก็ผู้ลงทุนรายใหญ่กลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือเป็นกลุ่มผู้ลงทุนที่เป็นกลุ่มผู้ลงทุนรายย่อยนะครับซึ่งสำหรับกลุ่มผู้ลงทุนที่เป็นรายใหญ่ผู้ลงทุนสถาบันต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้เราไม่มีความเป็นห่วงเขาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาสามารถรับผิดชอบแล้วก็ดูแลตัวเองได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเป็นผู้ลงทุนรายย่อยนะครับคนกลุ่มนี้นะครับทางกลต.เนี่ยก็จะเข้าไป take care เป็นพิเศษนะครับโดยมีการเข้าไปกำหนดนะครับในเรื่องของตัววงเงินในเรื่องของการลงทุนของเขาเอาไว้นะครับว่าจะต้องไม่เกินนะครับมูลค่าเนี่ย หนึ่งแสน บาทนะครับต่อผู้ระดมทุนหนึ่งรายนะครับและในขณะเดียวกันนะครับถ้าเขาจะลงทุนนะครับใน หลักทรัพย์ crowdfunding เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ต้องไม่เกินกว่า หนึ่ง ล้านบาทในรอบ สิบสอง เดือนด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังจะต้องมีการเข้าไปนะครับ ทำให้มั่นใจเนาะได้ว่าผู้ลงทุนเนี่ยนะครับมีความรู้เพียงพอนะครับในเรื่องของการลงทุนในหลักทรัพย์ crowdfunding ด้วยนะครับซึ่งจะต้องมั่นใจว่าเขาเนี่ยรับความเสี่ยงได้ด้วยนะครับและมีความรู้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับกลตเนี่ยนะครับก็เลยกำหนดกลไกในเรื่องของการที่จะต้องมีเรื่องของการเข้าไปนะครับดำเนินการทำการทดสอบ knowledge test หรือแบบทดสอบความรู้ความเข้าใจนะครับของตัวผู้ลงทุนในการลงทุนในหลักทรัพย์ crowdfunding ครับ
เรียกได้ว่าทั้งมาตรการในการกำกับดูแลทั้งทาง Funding Portal แล้วก็มาตรการในการคุ้มครองผู้ลงทุนเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ มาที่พี่ก้อยกันบ้างครับ ในฐานะผู้ประกอบการนะครับ ก็อยากให้พี่ก้อยช่วยเล่าถึงหน้าที่หลักของ Funding Portal นะครับ แล้วก็บทบาทสำคัญในการพัฒนาตลาดนี้ครับ
ก็อย่างที่เมื่อกี้เสริมจากที่ผอ.กิจพูดไปนะคะ คือปี หกสอง เนี่ยเกณฑ์ Funding Portal ออกมานะคะ เราก็ได้รับความเห็นชอบจากกลต.ปี หกสาม เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ประมาณ ห้า ปีแล้ว หน้าที่หลักของ Funding Portal ก็คือนำเกณฑ์ของกลต.เนี่ยไปปฏิบัติจริงนะ อย่างที่ผอ.กิจบอกว่าเกณฑ์จริงเนี่ยส่งเสริมให้ เอส เอ็ม อี นะคะ สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ก็คือออกหุ้นกู้ เพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของเราจริงๆแล้วก็คือในทางฝั่งผู้ออกหุ้นกู้หรือ issuer เนี่ยก็คือวิเคราะห์ คือเรามีหน้าที่คัดกรองนะคะ ทำ ทำ ถ้าภาษาแบบว่าหุ้นกู้มหาชนก็ทำ due diligence
อืม
อือฮึ
นะคะก็ต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเขาเหมาะกับการออกไหมนะคะ
ครับ
หนึ่งคือเขาถ้าเขาถูกต้องตามเกณฑ์ไหม เป็นบริษัทจำกัดจดทะเบียนมาแล้ว คือผ่าน underwriting criteria ของแต่ละ portal แล้วกันนะคะแต่ว่ามันก็จะมีพื้นฐานมาตรฐานละกันว่าเราในฐานะตัวกลางเนี่ยต้องวิเคราะห์อะไรบ้าง
อือฮึ
ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นข้อมูลที่นำไปประกอบให้กับ fact sheet ที่เราเสนอให้นักลงทุนนะคะ เพราะนั้นหนึ่งก็คือเราแน่นอนคือเป้าหมายหนึ่งก็คือว่าเราต้องพยายามช่วยบริษัท เอส เอ็ม อี นะคะซึ่งเป็น เป็นยูนิตของเศรษฐกิจซึ่งได้รับ การเข้าถึงแหล่งทุนได้ยากที่สุด
อืม
นะคะ เราก็ต้องมองหาคนที่พอที่จะมีโอกาสที่ไปต่อได้นะคะ สองก็คือคัดกรองด้วยใช้ underwriting standard ของเรานะคะ สาม นำข้อมูลนั้นน่ะเสนอให้นักลงทุนให้เห็นภาพว่าตัวบริษัทเนี้ยหน้าตาทางการเงินเป็นไง สถานะการเงินเป็นยังไงนะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ย คือในการในการที่จะออกหุ้นกู้ให้กับ เอส เอ็ม อี เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ใหม่ คำว่าหุ้นกู้เนี่ยเราอธิบายเยอะพอสมควรให้กับบริษัทเล็กว่ามันคืออะไร หน้าที่ของเขาคืออะไร เมื่อกี้ผอ.กิจพูดแล้วว่า พอออกหุ้นกู้ไปแล้วเนี่ยเขามีหน้าที่ตามมาด้วย นั่นคือการรายงาน
อืม
เหตุการณ์สำคัญ มีการเปลี่ยนแปลงกรรมการหรือการเราเหมือนเราต้องไกด์เขา เราก็กลายเป็นพี่เลี้ยงของ เอส เอ็ม อี ไปในตัว ถึงสุดท้ายที่เขามีปัญหาอาจจะมีปัญหาในการชำระคืนหุ้นกู้ซึ่งมีนะคะในการออกหุ้นกู้เนี่ยในการปล่อยสินเชื่อมันต้องมีอยู่แล้วเนี่ยเราก็มีหน้าที่ ดูว่าเขาจะหาทางออกยังไง นะคะเพื่อที่เขาจะได้มาอธิบายนักลงทุนได้ว่าเกิดเหตุอะไรนะคะจะปรับโครงสร้างหนี้ไหมหรืออย่างไรเป็นต้นคืออย่างไรเนี่ยเราเป็นตัวกลางระหว่างผู้ที่ ออกหุ้นกู้ เอส เอ็ม อี กับนักลงทุนนะคะฝั่งนักลงทุนอย่างที่ผอ.กิจบอกหน้าที่ของเราคือให้ความ ให้ความรู้เท่าที่เราให้ได้ให้ข้อมูลอย่างที่เราเห็นนะคะเราก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดยามใดที่เกิดปัญหาเนี่ยเราก็จูงมือนักลงทุนไปด้วยกัน แต่นักลงทุนเองเนี่ยก็มีความรับผิดชอบในตัวเพราะว่าเขาต้องผ่าน knowledge test ต้องผ่าน suitability test นะคะเพราะว่าการลงทุนในหุ้นกู้ เอส เอ็ม อี เนี่ยมันก็เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ต้องเข้าใจว่าเราลงทุนอะไร แต่ยามใดที่เกิดปัญหาเนี่ย funding portal เนี่ยต้องตอบให้ได้ ว่าปัญหาเกิดจากอะไรนะคะต้องให้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็จูงมือเขาไปเดินผ่านทางที่อาจจะดีบ้างอาจจะอาจจะแย่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราเป็นตัวกลางประสานงานทั้งสองคนโดยที่ไม่ให้เขาทะเลาะกัน
ฟังดูเป็นที่ปรึกษาครบวงจรเลยนะครับ
ไม่ไม่เป็นที่ปรึกษาดีกว่าเพราะว่า financial advisor ก็เป็น license เหมือนกันนะ
อ่าครับ
เราไม่ได้เป็นที่ปรึกษาใครแต่ว่าโดยเฉพาะกับนักลงทุนเนี่ยคือจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วนักลงทุนเนี่ยมีความรับผิดชอบในการเลือกนะคะเพราะเราจะประกาศขายทุกวันอย่างของของ portal เราเองเนี่ยเราประกาศขายทุกวันตอนบ่ายสามก็จะมีข้อมูลให้เขาอ่านอ่านได้เก้าโมงเช้า นักลงทุนต้องตัดสินใจเองนะเราให้ความเห็นเราไว้ใน fact sheet แล้วว่าเออคนนี้เกรดประมาณเท่าไหร่ดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่ดอกเบี้ยเนี่ยต้องคุ้มกับความเสี่ยง นะอย่างนี้หุ้นกู้ เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี เสี่ยงอยู่แล้วเพราะนั้นแน่นอนผลตอบแทนมันสูงแต่มันมากับความเสี่ยงเพราะนั้นนักลงทุนต้องรับให้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็ต้องคุมวงเงินว่าเขาลงทุนเนี่ยตามวงเงินตามเกณฑ์กอลอตอหรือเปล่า นะคะสุดท้ายแล้วก็คืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาสามารถติดต่อ portal ได้ง่าย นะแพลตฟอร์มต้องใช้ได้ง่ายเขาต้องติดตามผลการลงทุนเขาได้ง่าย
คุณก้อยมีความคาดหวังกับอุตสาหกรรม crowdfunding ยังไงบ้างครับ แล้วก็ ในแง่ของการกำกับดูแลเนี่ย คุณก้อยอยากให้กอลอตเนี่ยผลักดันหรือว่าส่งเสริมอะไรบ้างให้ตลาดนี้มันยั่งยืนครับ
ถ้าคาดหวังเนี่ยอย่างที่บอกคือจริงๆเราเกิดมาปีหกสองเกณฑ์ออกหกสองใช่ไหมเราก็อยู่มาห้าปีแล้ว เราก็อยากเป็นพูดง่ายคือคิดว่าจริงๆ crowdfunding มันควรจะเป็นทางเลือกหนึ่ง ให้กับ เอส เอ็ม อี นะคะมันเป็นมันไม่ใช่ทางเลือกเดียวหรอกมันเป็นทางเลือกสำรองนะคะคือเราอะอยู่คู่กับ สถาบันการเงินนะคะส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาหรือ เอส เอ็ม อี ที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นลูกค้า แบงก์อยู่แล้วเป็น non bank ด้วยกู้นอกระบบด้วยทุกอย่างนะคะเราก็อยากให้พูดง่ายคือ อยากให้ crowdfunding อยู่ยงคงกระพัน เป็นทางเลือกที่อยู่ได้เป็นทางเลือกที่ เอส เอ็ม อี เขาจะคิดถึงนะอยู่มาห้าปีเนี่ยก็จริงๆ awareness ก็อาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะคะเราก็ยังเราก็ต้องพึ่งพาทางกอลอตในการที่ช่วยสร้าง awareness ว่าเอ้ยมันมีทางเลือกนี้นะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งของของท่านนะคะ จริงๆสำหรับตัวกลตความคาดหวังกับ regulator เนี่ยโดยรวมที่ที่ที่คิดว่านักธุรกิจทุกคนคาดหวังจาก regulator ละกัน ก็คือว่าเราในฐานะที่เป็น สตาร์ทอัพเหมือนกัน หรือเป็น funding portal หรือเป็นผู้ให้บริการเนี่ยเราต้องวิ่งไปข้างหน้าเสมอ เพราะฉะนั้นเราพยายามจะหานวัตกรรมใหม่ๆเสมอ เพื่อที่จะทำให้การคุ้มครองหรือการให้บริการเนี่ย seamless และถูกลงนะเพราะปัจจุบันเนี่ยเราก็ในการที่เราออกหุ้นกู้เลยเนี่ยเรายังขี่อยู่บนระบบของ payment ปัจจุบัน ก็แน่นอนเราก็มองหานวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถออกหุ้นกู้ใน unit ที่น้อยลง เพื่อให้นักลงทุนกระจายความเสี่ยงได้มากขึ้น ไม่ต้องไม่ต้องลงทุนเยอะนะเหมือนเหมือนที่ต่างประเทศที่อาจจะแบบมีแค่ สองร้อย บาทก็ลงทุนได้แล้วนะทำให้ unit ลงทุนได้ได้ได้น้อยลงกระจายความเสี่ยงได้มากขึ้น สุดท้ายแล้วเพราะมันเสี่ยงสูงเนี่ยเราอยากให้นักลงทุนคนหนึ่งเนี่ยกระจายได้เยอะ เราก็หนึ่งก็คือ awareness จากกลตสองก็คือการเสริมสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งอันนี้เราก็คุยกันเรื่อยๆ เราก็มีการคุยกับกลตทุกไตรมาสอยู่แล้ว นั่นเป็นสิ่งที่ดีก็คือมันเป็นอะไรที่เราอยากจะส่งเสริม แล้วก็ทางชมรมเองก็ดีใจมากที่มีโอกาสที่ได้เจอกลตเรื่อยๆค่ะ
ทีนี้ขอกลับไปที่ผอกิจอีกครั้งนะครับ ก็อยากให้เน้นย้ำถึงมาตรการที่กำหนดขึ้นใหม่เพื่อคุ้มครองผู้ลงทุนครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในส่วนของตัวกลตเองนะครับเราก็มีการพัฒนากฎเกณฑ์โดยการที่เรามีการพูดคุยกับทางชมรม Crowdfunding อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีที่เราได้มีการประสานกันนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับทางกลตเองก็ได้มีการออกเกณฑ์เพื่อที่จะรองรับนะครับให้ตัว Funding Portal เนี่ยนะครับสามารถที่จะให้บริการนะครับที่เป็นผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับสำหรับหุ้นกู้ Crowdfunding นะครับที่ตนเองเนี่ยนะครับสำหรับตัวแพลตฟอร์ม Crowdfunding เนี่ยที่จะให้บริการนะครับเพื่อที่ว่าจะเป็นกลไกหนึ่งนะฮะในการที่จะคุ้มครองผู้ลงทุนนะครับสำหรับกรณีที่เป็นหุ้นกู้มีประกันนะครับซึ่งผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้เนี่ยก็อาจจะมีหน้าที่นะครับในการที่จะไปเรียกร้องสิทธิ์อะไรต่างๆนะครับแทนตัวผู้ลงทุนด้วยนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นอีกกลไกหนึ่งนะครับที่เราเติมขึ้นมาเพื่อที่จะคุ้มครองผู้ลงทุน
เป็นเรื่องใหม่ที่น่าสนใจมากครับ ที่ Funding Portal จะเข้ามาเป็นผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ ทีนี้ขออนุญาตกลับมาถามคุณก้อยนิดนึงครับว่าคุณก้อยมองเห็นประโยชน์จากการที่ Funding Portal เนี่ยมาเป็นผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ยังไงบ้างครับ
แน่นอนการเป็นผู้แทนเนี่ยมันสิ่งสำคัญคือทำให้เรามีหลักประกันได้นะคะเพราะก่อนหน้านี้หุ้นกู้ที่เราออกเนี่ยเป็นหุ้นกู้ไม่มีหลักประกันคือ clean ละกันซึ่ง clean ก็น่ากลัวนะคะก็ เอส เอ็ม อี ก็น่ากลัวอยู่แล้วก็ก็มีความน่ากลัวมากขึ้นโดยการที่เป็น clean การที่เราได้เป็นผู้แทนเนี่ยเป็นจากการที่เราหารือกลตมาเรื่อยๆว่าเรา need license นี้ซึ่งปัญหาของการเป็นผู้แทนเนี่ยในอดีตคือพอเกิดเหตุการณ์ที่มี default เยอะๆในตลาดมหาชนเนี่ยผู้แทนไม่ค่อยอยากทำหน้าที่ผู้แทนเท่าไหร่นะคะเพราะค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีมันสูง
อือฮึ อืม
เราก็เลยหารือกลตว่าขอเป็นเองได้ไหมเพราะเราหาคนอื่นมาเป็นให้เราไม่ได้ทางกลตก็ปรับเกณฑ์ซึ่งมันก็ใช้เวลาแต่ก็สำเร็จแล้วนะคะการเป็นผู้แทนเนี่ยสิ่งสำคัญคือนอกจากว่าเราสามารถออกหุ้นกู้ที่มีประกันซึ่งประกันในที่นี้ไม่ได้หมายความความเสี่ยงลดลงนะคะแค่หมายความว่าในเชิงของกรณีที่มีปัญหาเนี่ยเรามีอะไรยึดเหนี่ยว
อืม
ให้นักลงทุนได้มากขึ้น เวลาขึ้นศาลมันก็อาจจะง่ายขึ้นนะคะสองคือเราอาจจะดำเนินการบางอย่างให้นักลงทุนได้เร็วขึ้นนะคะไม่งั้นคือในแต่ก่อนเนี้ยถ้าเกิดต้องขึ้นศาลเนี่ยต้องร้องหนังสือมอบอำนาจนักลงทุนแค่แค่ห้าคนจะขอหนังสือมอบอำนาจก็ช้า ถ้านักลงทุนยี่สิบคนก็ทวีเข้าไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการเป็นผู้แทนเนี่ยมันก็สำคัญตามมาด้วยกันเนี่ยก็กลับไปที่ประเด็นแรกทำไมถึงต้องมีผู้แทนเพราะอย่างที่บอกมันต้องมีหลักประกันสองก็คือไม่มีใครทำสาเหตุที่ไม่มีใครทำเพราะว่าการกรณีขึ้นศาลมันแพงอันนี้ก็เป็นอะไรที่คิดว่าหลายๆคนในในวงการบริษัทหลักทรัพย์ก็จะมีปัญหาเดียวกันว่าเอ้ยไม่ คืออยากเป็นผู้แทนนะแต่ว่าเวลาขึ้นศาลเนี่ยมันมันค่าใช้จ่ายเราต้อง จ่ายไปก่อนแล้วค่อยไปเก็บทีหลังซึ่งถ้าเก็บไม่ได้มันก็ออกจากตัวเองไป อันนี้ก็เป็นอะไรที่คิดว่ามันก็ต้องเป็นอะไรทั้งวงการก็ต้องมานั่งคุยกันว่าจะตั้งกองทุนไหมในกรณีที่มีเหตุ default อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น แต่ว่าสำคัญไหมสำคัญนะคะเพราะหุ้นกู้เนี่ยถ้าไม่มีพูดง่ายคือสินเชื่อ มันต้องมีหลักประกันอะไรสักนิดนึง เริ่มต้นง่ายๆก็คือตัวกรรมการหรือเจ้าของมาค้ำเพราะว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนคนคนเดียวกันนะเจ้าของกับตัวธุรกิจ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาเขามามีเอี่ยวด้วยแม่งคือเวลาขึ้นศาลธุรกิจโดนแต่ว่ากรรมการหลุดไปเปิดบริษัทใหม่ได้เลยเราก็จะปลดเสียนเวียนเฮด
อยากให้ทั้งสองท่านเนี่ยฝากทิ้งท้ายถึงการลงทุนใน crowdfunding กันสักนิดครับ ขอเริ่มที่คุณก้อยก่อนเลยครับ
ก็สำหรับนักลงทุนเนี่ย นักลงทุนที่สนใจ crowdfunding เนี่ยเวลามีโอกาสได้พูดที่ไหนเราก็บอกว่าหนึ่งว่าคุณอยากช่วย เอส เอ็ม อี ไหม เวลาเราพูดถึง เอส เอ็ม อี เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะคิดว่ามันเป็นคำพูดใน เอส เอ็ม อี ทุกคนก็จะเห็นตัวลอยแต่อยากให้คิดอย่างนี้ เอส เอ็ม อี คือผู้บริโภค นะคะ สาเหตุที่ทุกรัฐบาลในทุกประเทศเนี่ยต้องช่วย เอส เอ็ม อี เพราะว่าถ้าผู้บริโภคบริโภคไม่ได้ไม่มีเงินเนี่ยเขาก็ไม่มีพลังที่จะไปซื้อของหรือใช้จ่ายใช่ไหมคะเพราะนั้น เอส เอ็ม อี คือผู้ผู้บริโภคแล้วกันสองเขาเป็นยูนิตที่จ้างงานมากที่สุด ในทุกประเทศเนี่ยอัตราการจ้างงานของ เอส เอ็ม อี คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานไทยจ้างโดย เอส เอ็ม อี เพราะนั้นถ้าเขาไม่รอด ประเทศเราไม่รอด ใช่ไหมคะโดยเฉพาะในช่วงวิกฤตมันก็แน่นอนเราต้องช่วยเขา สำหรับเพราะนั้นคำถามแรกที่นักลงทุนถามคือคุณอยากช่วยไหม มันเป็นโอกาสที่คุณลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เคยลงทุนมาก่อนนั่นคือลงทุนในธุรกิจเล็กๆซึ่งมันจะอยู่ในพอร์ตของแบงก์ตอนนี้คือมีละมีละมีทางที่คุณจะลงทุนสนใจไหมคุณอยากช่วยคนไหมอ่านั่นสิ่งแรกเขาบอกเขาอยากช่วยคำถามที่สองคือ คุณพร้อมรับความเสี่ยงไหม ต้องถามตัวคุณเองคุณมีเงินเย็นไหมคุณกล้าเงินเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำอะไรคุณกล้าคุณกล้าที่จะเสี่ยงกับมัน โอเค อันนี้ตอบโจทย์อันที่สองละหนึ่งคุณอยากช่วยสองคุณมีเงินพอที่คุณจะกันไว้ลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง นะซึ่งตามทฤษฎีของการกระจายความเสี่ยงของ portfolio เนี่ยถ้ามีบางส่วนลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยมันก็จะช่วยเพราะนั้นสำหรับนักลงทุนเนี่ยค่ะก็คือหนึ่งก็คือถ้าคุณมี ต้องการจะช่วยประเทศชาตินะฮะถ้าคุณรับความเสี่ยงได้ การลงทุนในหุ้นกู้ crowdfunding ก็เป็นทางหนึ่งนะแต่ว่าแน่นอน ศึกษานะ fact sheet เรามีนะแต่นอกจาก fact sheet แล้วเนี่ย จริงๆ ทุก portal อ่ะจะมี เอฟ เอ คิว ให้อ่านนะคะให้ศึกษาก่อนที่จะลงทุน พูดง่ายคือเข้าไปอ่านก่อนทำความเข้าใจนะคะทำความเข้าใจ fact sheet ข้อมูลมีอะไรบ้าง โทรมาถาม portal ก็ได้นะคะทุก portal ก็จะมีช่องทางอย่างของเราเองเนี่ย เราก็จะมีทาง Messenger มีทั้ง customer service คอยตอบคำถามงั้นนักลงทุนมีหน้าที่หนึ่งก็คือศึกษานะเพราะยังไงสุดท้ายแล้วนี่คือเงินท่านเอง ท่านต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจ <laughs> สำหรับตัว เอส เอ็ม อี เองเนี่ย ที่จะทิ้งท้ายก็คือว่าเราช่วยท่านออกหุ้นกู้ได้ เราช่วยท่านเข้าใจคำว่าหุ้นกู้คืออะไร เราจะช่วยท่านไกด์ไปสู่ความหน้าที่ความรับผิดชอบของการเป็นผู้ออกหุ้นกู้นะคะ โดย ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ กลับกลายเป็นสิ่งที่ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมก็คือว่า Funding Portal เองเนี่ยเป็นเหมือนที่ปรึกษาไกลๆให้กับ เอส เอ็ม อี เพราะว่า เวลาเราเห็นงบเนี่ย ทุกคนมีจุดอ่อนหมด แล้วพอเราเห็นงบเยอะๆ เรารู้จักเขาเยอะเนี่ยเราแนะนำเขาได้ บางคนที่เปิดใจรับฟังเนี่ย เขาก็จะอยู่ได้นะคะ พอเขาเจอปัญหาเราเนี่ย in a way เราก็กลายเป็นที่ปรึกษาเหมือนกันเราบอกว่า เราคุณกางมาให้หมดให้เราเห็นแล้วเราจะช่วยคุณคิดว่าคุณจะหาทางออกได้ไหม อย่างนี้เป็นต้นก็สำหรับ เอส เอ็ม อี เองเนี่ยที่คุณต้องการ เงินทุนนะคะทาง portal แต่ละ portal เนี่ยยินดีรับฟังอยู่แล้ว ยินดีที่จะเจอคุณก็ลองเดินเข้ามาคุยดู ถ้าเกิดว่าไปได้เนี่ยทาง portal จะให้คำตอบคุณเอง ขอให้นึกถึง crowdfunding ละกัน
ครับก็ขอบคุณคุณก้อยนะครับก็ถ้าท่านผู้ฟังที่เป็น เอส เอ็ม อี สนใจก็ติดต่อไปทาง Funding Portal ได้นะครับส่วนผู้ลงทุนก็ศึกษาความเสี่ยงด้วยนะครับครับก็ขอตัดมาที่ผอกฤษนะครับ
ครับ อ่าอย่างที่คุณก้อยได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยตัว เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับก็คือเป็นแหล่งหนึ่งในการแหล่งใหญ่เลยแหละนะครับที่เป็นแบบเรื่องของเครื่องจักรเนาะในการขับเคลื่อนประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ้างงานนะครับการทำผลิตผลต่างๆเนี่ยให้เกิดขึ้นนะครับภาษีภาษีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นจากการรันของตัว เอส เอ็ม อี นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของตัว เอส เอ็ม อี เองเนี่ยนะครับเมื่อเป็นกลไกสำคัญแบบนี้นะครับในเรื่องของการระดมทุนผ่านช่องทาง crowdfunding เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นส่วนที่มาช่วยได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ขออนุญาตช่วยคุณก้อยโปรโมทด้วยละกันว่า crowdfunding เนี่ยเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการระดมทุนนะครับที่ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับสามารถที่จะเดินเข้ามาใช้ได้นะครับและทางกลตเองเนี่ยก็ประสงค์ที่จะผลักดันนะครับในเรื่องของตัว crowdfunding เนี่ยให้ยั่งยืนอย่างที่คุณก้อยได้ว่าเลยนะครับอันนี้ส่วนแรกนะครับส่วนที่สองทีนี้เราไปดูในฝั่งของตัวผู้ลงทุนบ้างนะครับผู้ลงทุนเองนะครับถึงแม้ว่าจะมีโอกาสนะครับในเรื่องของการที่จะใส่เงินเข้ามาในตัว เอส เอ็ม อี Startup นะครับเพื่อที่จะช่วยเป็นเชื้อเพลิงแล้วกันเนาะในเรื่องของการที่จะเป็นกลไกในการผลักดัน เอส เอ็ม อี เนี่ยต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับ ตัวเรื่องของผลตอบแทนที่สูงเนี่ยมันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงนะครับเมื่อมาพร้อมกับความเสี่ยงนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็อยากจะ encourage นะครับให้ผู้ลงทุนเนี่ยศึกษาข้อมูลนะครับให้รอบด้านนะครับก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับในส่วนของตัว crowdfunding เองเนี่ยนะครับเป็นหลักทรัพย์ที่อาจจะไม่ได้มีสภาพคล่องสูงมากนักนะครับเนื่องจากว่าอาจจะไม่ได้มีตลาดรองนะครับแต่ว่าสามารถเปลี่ยนมือได้ไหมก็เปลี่ยนมือได้แต่ไม่ได้มีตลาดรองที่มีความ
อืม
liquid นะครับหรือว่ามีสภาพคล่องสูงขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องรับทราบในส่วนของตัวประเด็นนี้เอาไว้ด้วยนะครับซึ่งพอทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงของตัว
อืม
issuer แต่ละรายนะครับเรื่องของสภาพโดยปกติของตัวหลักทรัพย์ crowdfunding แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวเองว่าเอ๊ะเราพร้อมที่จะรับความเสี่ยงตรงนี้ไหมนะหรือเราเนี่ยควรที่จะกระจายความเสี่ยงในลักษณะแบบไหนนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับความเสี่ยงที่ตัวเองเนี่ยรับได้นะครับนอกจากนี้นะครับก็ควรที่จะนะครับไปดูเนาะว่าศึกษาว่าเอ๊ะพอเราเนี่ยพร้อมที่จะลงทุนในเรื่องพวกนี้เนี่ยผลตอบแทนต่างๆเนี่ยที่เราจะได้รับเนี่ยคุ้มค่ากับสิ่งที่เราเนี่ยตั้งใจจะลงไปหรือเปล่านะครับและที่สำคัญนะครับอันนี้ขาดไม่ได้นะครับ
อืม
กลต.เราเองเนี่ยนะครับก็ต้องก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับมีแอปพลิเคชัน เอส อี ซี Check First นะครับหรือเว็บไซต์ของกลต.เองเนี่ยก็มีให้เช็คสอบนะครับว่า Funding Portal รายไหนนะครับเป็น Funding Portal ที่ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานกลต.นะครับเราก็ขอให้ผู้ลงทุนนะครับหรือว่าทาง Issuer เองนะครับใช้บริการนะครับกับ Funding Portal ที่ได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานกลต.นะครับโดยสามารถเช็คสอบได้ที่แอปพลิเคชัน เอส อี ซี Check First นะครับแล้วก็เว็บไซต์ของสำนักงานกลต.ครับ
ก็ขอบคุณพอร์ตกริดมากนะครับ ก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอส อี ซี Check First หรือ หนึ่งสองศูนย์เจ็ด กด สองสอง ได้ครับ ก็ในวันนี้นะครับ ขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงสำหรับข้อมูลแล้วก็มุมมองที่เป็นประโยชน์ในวันนี้นะครับ หวังว่าข้อมูลและมุมมองของทั้งสองท่านจะเป็นประโยชน์แก่ทั้งผู้ประกอบการและผู้ที่สนใจลงทุนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้กลต.ขอเล่า Podcast ต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
กลตขอเล่า
Podcast.